คนบันเทิงแฟนคลับแห่อวยพรเนืองแน่น ลุกซ์ ชาญวิทย์ ใช้ไอจี ใบเตยสุธีวัน โพสต์ถึง น้องเวทมนต์ ในวันเกิดอายุครบ สาม ปีเป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือน เผยซึ้งพ่อแม่รักหนูที่สุดในโลก นับว่าเป็นการเคลื่อนไหวในรอบ สาม เดือนกว่าๆของอินสตาแกรมส่วนตัวของนักร้องสาว ใบเตยสุธีวัน กันเลยก็ว่าได้หลังจากที่เจ้าตัวและ ดีเจแมน พัฒนพล สามี ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำหลังโดนสั่งฟ้องในคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ สาม ดี แม่เกด สุดปลื้ม ลินลี่ ซุ่มเก็บเงินถอยป้ายแดงคันงามให้เป็นของขวัญวันแม่ แพตตี้แดน ควงคู่ออกกำลังกายโชว์หวานความคลั่งรักมาเต็มเฟรมสุดๆ คิดถึงมาก แม่ป๋อง เปิดภาพ ดีเจแมนก้มกราบเท้า พอเศร้าปีนี้ลูกไม่ได้กราบเท้าแม่เหมือนทุกปีล่าสุด วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินสตาแกรมของ ใบเตยสุธีวัน ก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิป birthday ฉลองอายุครบ สาม เดือนของน้องเวทมนต์ซึ่งคลิปดังกล่าวนั้นก็ถูกโพสต์โดย ลุกซ์ ชาญวิทย์ พร้อมกันนี้นาลุกซ์ก็ได้เขียนข้อคาแวมไว้อย่างสุดซึ้งว่า พ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะ ลูกทั้งสองคนฝากน้ามาบอกว่าขอให้หนูมีความสุขที่สุด มีแต่คนรักและเอ็นดูและอย่าลืมทั้งสองคนนะ ลูกสุขสันต์วันเกิดน้องเวทมนต์แก้วตาดวงใจของป่าป้าแมน และแม่เตยแล้ววันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นก็มีบรรดาพี่ป้านาอาในวงการและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดของน้องเวทมนต์กันอย่างล้นหลาม อย่างเช่น ดิวอริสรา ที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งคำอวยพรอย่างสุดซึ้งว่า เป็นเด็กดีมีความสุข สดใสใครพบเห็นรักเอ็นดูหนูนะ ลูกนะ และทาง ซาร่าคาซิงกินี่ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า Happy Birthday นะคะ หลานสาวคนสวยขอให้พ่อแม่หนูได้ออกมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเร็วๆนะคะ พระเจ้าอวยพรมีความสุขเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายกับทุกๆคนนะคะ